หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพุทธลักษณะที่งดงาม และทรงพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งของประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดท่าหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร พระพุทธลักษณะองค์หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนรุ่นแรก หล่อด้วยโลหะสำริด ปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร ซ้ายสังฆาติสั้นเหนือพระอุระ ขนาดหน้าตักกว้าง 2 ศอก 1 คืบ 6 นิ้ว สูง 3 ศอก 3 นิ้ว ประทับนั่งบนฐานที่มีรูปบัวคว่ำบัวหงายรองรับ สันนิษฐานว่าสร้างในระหว่างปีพุทธศักราช 1660 ถึง 1880 หรือสร้างมาแล้วประมาณ 800 กว่าปี